แล้วหมดเลยนะคะพรุ่งนี้มาใหม่
อันนี้ครับ กุ้งปลาหมึก
ไงได้ในสร้างระบามันเตือนเนาะบ้านจะใส่ตู้ไง
กุ้งปลาหมึก
แต่ปึกนี้บ้านบ้านใส่หกโมง
มีผลไม้ด้วย
สร้าง
รวมมิตร มะม่วงก็มีมะม่วงช่วงนี้มีด้วยบ่
วัน
มีมีหมดเลย
ได้ แตงโมก็มีแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ครับผม
อันนี้อะไรไอ้เหลืองๆนี่คืออะไร
สาลี่
สาลี่ นี่โลละห้าสิบบาทครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นี่อยู่โค้งขยะ ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ตรง อยู่ตรงขยะตรงนั้นเนาะ
ใครจะไปขายตะขยะบ้าง
<laughs> บางบอกก็
วันโตมตายเลย
บัว
ไม่วันกินไม่ค้าหมด แค่นี้ก็จะหามแล้วเนี่ย เออด้วย อาหารทะเลก็มีมาโฆษณาป่ะ
บอกว่าก็บอกว่าอยู่ใครกลางกลางไอ้ โค้ง
กุ้งหมึกก็มี
นี่ลำไยก็มี
กุ้งหมึก
กุ้งหมึก นะกุ้งหมึก
ได้แน่มารีวิวเลย
กุ้งหมึก <laughs> ป้าแต่ลำไย ลำไย ลำไยจังหวัดจันทร์ ตามเป็นยังไง
อันนี้ปลาหมึก
นี่ปลาหมึก
กุ้งอยู่ฝั่งนี้
นี่นะ โอ้
จ้ะแค่ก็ขายทุกอย่าง
ฮะ นี่ครับขายนานแล้วบอก
ค่ะ เป็นเดือนแล้วจ้ะ
โอ้เป็นเดือนแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สองครับ คลิปนี้จะพามาดู <laughs> แม่ค้าขายปลาหมึก แต่ก่อนอยู่ขายขายนมจีบวันนี้ขายปลาหมึกแล้ว <laughs> นมจีบ
เปลี่ยนธุรกิจแล้ว
นมจีบไปไม่รอด <laughs> เออเนี่ยขายเนี่ยดี ทำไมไม่ขายตั้งแต่แรกแล้ว
นะเราต้องไปเรื่อยๆไง
เออ ไปเรื่อยเนาะ เคยนะก็รู้อ่ะหนูเนาะ
เออนะลูกบ้านก็ลูกอนุหอยเรา ดวงจะแล้วแต่ดวงจะสมพงษ์
นายคนอื่นเขายังขาย
ขายทุกอย่างตัวเนี้ย
ขายทุกอย่าง <laughs> ขายทุกอย่าง
เหลือแต่ตู้ที่ไม่ขาย
เย้ อย่าเตอ อันนี้ขับรถมาเองเลย
ขับเองจ้า ผู้หญิงแกร่งหญิงอึด
ยิงยิงอะไรยิงกระบะซิ่ง ตอนนี้ไม่ซิ่งแล้ว
ซิ่งนะดูรถดูรถด้วย
วัว
รถซิ่ง
ไหนเอ้ยลุยขี้โคลน ช่วงนี้ของผมก็ไม่มีแล้วน้องครับ
มาดูปลาหมึก
ขายไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูปลาหมึกนะพี่น้อง โอ้ปลาหมึก
สามตัวโล
อือ ตัวเป็นเป็ด
คนหรือปลาหมึก
<laughs> เอามาจากทะเลครับ
คนหรือปลาหมึกตัวเป็น
ไม่ได้เอามาจากทุ่งนานะฮะ ทะเลทะเลแถวไหนไม่รู้
ทะเลบ้านนอก
ทะเลเกาะอันดามันแอนซิตี้แลนด์ โอ้แม่ค้าไม่ก็รุยเริ่มเลย ผ่านไปผ่านมาก็ไปได้นะ อยู่ข้างโค้ง อยู่ข้างโค้ง
แวะไม่ได้นะ ผ่านประตูต้องผ่านด้วย
แวะไป อืม งองอก็มาครับ โอ้ งองอก็มี เลิกถึงถึงกี่โมงนี่ฮะ
ห้าโมงแล้วแต่แล้วแต่วันน่ะมันแล้วแต่ฝนน่ะดูสภาพอากาศด้วย
ห้าโมง แล้วแต่อ๋อแล้วแต่วัน ไอ้เมื่อกี้
เพลง
เมื่อกี้ก็นึกว่าเประๆนี่มันจะมาแล้วนี่
ติดที่ฝนนี่แหละ
อืม ที่ฝน อืมมัวติดด้วย
เปลี่ยนเฟซบ่อยเนาะ
ฮะ
เฟซยีเปลี่ยนเงียบครั้ง
เฟซไหน
ปริฮัดบ่
ไม่รู้ไปโดนอะไรหายไปเลยอ่ะ อยู่ดีก็หายไปเลยอ่ะ ก็เฟซเดิมนั่นแหละ อันนี้โลละสี่สิบบาท เงาะเงาะ ไปเรื่อย ขายถึงห้าโมง ห้าโมงเย็นพ่อ
รถล้มเลยพี่เมื่อกี้ คนที่บ้านหนูดิ
ฮะ อะไรลม
ที่บางทีนุอยากจะไปด้วยจริงนั่นแหละ
โอ้
ไป
มะม่วง ใส่สวาย
บางทีแบบเขานุอยากจะออกมันก็ออกด้วย
แต่ช่วงนี้ผลไม้ขายดีเนาะ โอ้ จนกินไม่ทันอ่ะแล้วไอ้ทุเรียน ทุเรียนหายไปแล้วมั้ง มาใหม่แล้วนู่น เมฆมาอีกแล้วนี่ เมฆมาอีกแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ
แล้วรางวัลเดี๋ยวให้หน่อยมีเลี้ยงก็ได้น้อยเหรอเก้าของ
รอ